ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะมาทำการจัดการห้องเรียนกันก่อนนะคะ โดยการนำนักเรียนนะคะ ตามรายชื่อเข้ามายังห้องเรียนที่กำหนดค่ะ คุณครูจะสาธิตขั้นตอนการจัดการห้องเรียนก่อนนะคะ ในขั้นตอนแรกให้เราเข้ามาใน Musa Web ก่อนนะคะ ล็อกอินให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ ให้เข้าไปที่ Account ของคุณครูค่ะ ค่ะ กดไปที่หัวข้อการจัดการกลุ่มนะคะ ในหัวข้อนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างห้องเรียนของนักเรียนขึ้นมา เพื่อที่จะจัดเตรียมนักเรียนนะคะ เข้ามาในห้องที่เรากำหนดนะคะ หลังจากนั้นเราจะกดที่สร้างกลุ่มค่ะ พิมพ์ชื่อกลุ่มที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้คุณครูจะพิมพ์ชั้นม ห้าทับสองนะคะ อาจจะเพิ่มเติมคำอธิบายกลุ่มเล็กน้อยนะคะ อย่างเช่น อันนี้เป็นวิชาชีววิทยานะคะ หลังจากนั้นกดสร้าง ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำนักเรียนเข้ามาในกลุ่มที่เรากำหนดค่ะ โดยการกดที่สมาชิกกลุ่ม หลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้ามาดูนะคะว่ามีชื่อของนักเรียนที่เราจะกำหนดเข้ามาอยู่ในกลุ่มหรือไม่นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกนักเรียนแต่ละคนนะคะ เข้ามาในห้องที่เรากำหนดเมื่อได้จำนวนนักเรียนที่ครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็กดนะคะ ให้นักเรียนเข้ามาอยู่ในห้อง หลังจากนั้นนะคะ ก็ส่งคำเชิญให้นักเรียนทั้งหมดนะคะ เข้ามาในห้องเรียนของเรา เป็นอันเรียบร้อยค่ะ เราสามารถเข้าไปดูนะคะ ห้องเรียนที่เราสร้างนะคะ โดยการกดเข้าไปดูที่คำว่ากลุ่มนะคะ ก็จะพบห้องเรียนที่เราสร้างเอาไว้แล้ว และจำนวนนักเรียนที่เราได้เลือกเข้ามาในห้องของเราค่ะ